สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งครับ หลังจากที่ฝนตกเมื่อวานแฮงคักแฮงแน่ครับ พามาเบิ่งสวนพี่น้องว่าเป็นจั่งใดครับ เกิดความเสียหายหลายบ่จั่งซี้นะครับ เฮาปลูกมันก็เป็นพื้นที่ดินทรายเนาะครับ แล้วก็มันเป็นโนนเนาะครับ ชันลงไปนั่นนะ เทิงๆ นั้นเป็นโนนเนาะครับ ดินมันก็สไลด์แหน่ น้ำมันเซาะลงเนาะครับ ก็เป็นเรื่องปกติพี่น้อง แต่ว่าก็สิพามาเบิ่งครับ ตกแฮงคักแฮงแน่ ทั้งลมทั้งฝนเมื่อวานนี้ครับ ตอนประมาณส่ำนี้ครับ ตอนแลงๆ ครับ ตอนแลงๆ อันนี้ก็ไถไว้เมื่อวานครับ ไถไว้ตอนฝนกำลังสิตกมาครับ ไถแล้วพอดีฝนตกแฮงคักแฮงแน่ครับ ฝนตกแฮงครับ สิพามาเบิ่งผักบุ้งครับ คนปลูกผักบุ้งไว้ น้ำมาเมื่อวานนี้บ่ธรรมดาครับ ซุมนี้ผักบุ้งนี่ก็นี่ล้มนะ เมื่อวานเนี่ยล้ม แต่ไคอยู่มันยังน้อยอยู่พี่น้อง มันยังน้อยอยู่ครับ มันยังบ่สูงปานใดเนาะ คันสูงนี่งานเข้าเลยล่ะครับนี่ งานเข้าแล้วครับ เพราะว่ามันล้มแล้วเราก็มีปัญหาเนาะ มันงอเนาะพี่น้อง มันงอ หน้าฝนก็จั่งซี้ล่ะ ซุมหว่านได้แหน่ ซุมไหลแหน่ ธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติเนาะครับ แต่หน้าฝนนี่ผักบุ้งก็คือว่าราคามันก็สูงแหน่ครับ แต่ว่ายามแล้งมันก็ปลูกได้ง่ายเนาะ ปลูกได้ง่าย ฝนก็บ่ได้ตก ลมก็บ่ได้พัดเนาะ เฮ็ดง่ายครับ ก็ราคามันก็ต่ำลงแหน่ แต่ว่าก็บ่ใช่ประเด็นนะพี่น้อง ประเด็นที่ว่าเราเฮ็ดจั่งใดก็สิได้ขายเนาะครับ ว่าแต่ได้ขายพี่น้อง ว่าแต่ได้ขายครับ พาเบิ่งทางไปครับ ทางเพียงมีปัญหาพี่น้องหม่องนี้ หม่องนี้น้ำเซาะตั้งแต่พู้นเนาะครับ สิเป็นแถวลงไปแม่นบ่ เป็นคลองลงไป ผ่ากลาง ผ่ากลาง ผ่าขอบแดนลงไปเนาะครับ คลองผักบุ้ง แปลงผักบุ้ง อันนี้ก็หว่านไล่เลี่ยกันประมาณจักอาทิตย์นี่ล่ะพี่น้อง หว่านไล่เลี่ยนะครับ ฝนมาเมื่อวานนี้ โอ้ แฮงคักแฮงแน่ครับ เสียหายมันก็เสียหายทางหมดแล้ว เพราะว่าทางมันต่ำเนาะ ทางไกลๆ ว่ามันต่ำ มันต่ำ เราก็ตามที่ได้แล้วพี่น้อง หน้าฝนเนาะครับ บ่หว่านเราก็บ่มีรายได้ บ่เฮ็ดก็บ่มีรายได้เนาะ เราก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง ต้องสู้ครับ ซุมใดยังก็ยังครับ ซุมใดบ่ยังก็จั่งว่ากันครับ ซุมใดไหลก็จั่งไปเบิ่งครับว่ามันสิไหลน้อยไหลหลาย เราก็เอาปุ๋ยไปอ่อยมันพี่น้อง อ่อยมันแหน่เนาะ ซุมยัง นี่ก็สิเป็นผักบุ้งครับ แปลงผักบุ้ง ยาวฮอดพู้นล่ะครับ สิพาย่างลงไปเบิ่งความเสียหายทางพู้นว่ามันจะเป็นจั่งใดครับ หม่องนี้มันบ่มีปัญหาดอกครับ แถวนี้ครับ แถวข้างล่างพู้นล่ะมีปัญหาครับ เมื่อวานหว่านไว้ก็เรียบร้อยเลยครับ ไหลก็สิไหลโซนทางพู้นล่ะครับ ทางล่างพู้นล่ะที่ผมว่าพู้นล่ะ ทางเทิงบ่ใช่ปัญหาครับ ยังเห็นเม็ดเห็นในมันอยู่ครับ ช่วงหน้าฝนเนาะ หว่านยามใดฝนตกแฮงยามนั้นพี่น้อง บัดมื้อบ่หว่านแดดออกคือจั่งสิดับนี่ มื้อนี้แดดออกเปรี้ยงๆ แล้วมื้อนี้ แดดออกฝนบ่ตก บัดหว่านเข้าไปปุ๊บฝนตกปั๊บโลดพี่น้อง จากกันยกร่องขึ้นสูงแหน่จักหน่อยหนึ่งครับ แปะแลบแซบลงพี่น้อง ขนาดเราเฮ็ดเป็นร่องเป็นนี่ไว้แล้วก็ คือว่าล่ะครับ หน้าฝนเนาะ มันก็เป็นดินทราย มันบ่คือดินเหนียวพี่น้อง เป็นดินทรายครับ สิพาไปเบิ่งเลาะพู้นล่ะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด กำลังย่างไปพี่น้อง แถวนี้ก็สิเป็นคลองลงไปจั่งซี้ล่ะ ฝนแฮงครับเมื่อวานนี้ ฝนแฮง ไหลลงไปพู้น หาโซลาร์เซลล์ หาหม่องเจาะน้ำพู้นล่ะครับ แถวพู้นครับ สิมีปัญหาตั้งแต่หม่องนี้แล้ว เพราะว่ามันเป็นหม่องนี้มันต่ำอยู่แล้วนะ หม่องนี้มันเป็นคลองน้ำเก่า เราก็คือว่าล่ะครับ เราก็ คันดึงไปทางพู้นก็ข้าวโพดพู้นแหล้วพี่น้อง ใส่ป่าข้าวโพดพู้นแหล้วครับ นี่ซุมใดยังก็ยัง ซุมใดบ่ยังก็มันอยู่แถวนี้ล่ะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของมัน นี่ก็น้ำเซาะลงมานะ น้ำเซาะมาครับ เซาะขาดหว่านฮอดหม่องร่องนี้พอดีครับ แต่ว่าแทนที่จะขาดตั้งแต่หม่องเดียวนี่ มาขาดหม่องพี้พี่น้อง เพราะดินทรายมันเป็นดินทรายเนาะ เฮ็ดหยังบ่ได้หลายครับพี่น้อง มันเป็นดินทรายสไลด์ ก็คือว่านะ ซุมใดยังก็ยัง ซุมใดบ่ยังก็จั่งซี้ล่ะครับ นี่ ไหลมาจั่งซี้ล่ะ ไหลลงมาแต่เทิง เพราะว่าเฮาเฮ็ดขั้นบันไดเนาะ เฮาบ่ได้เฮ็ดลงไปจั่งซี้พี่น้อง ลงไปข้างล่างนี่ครับ บ่ได้เฮ็ดลงมา น้ำมันก็ไหลลงมาที่ต่ำหม่องนี้ล่ะ มันก็ลงต่ำไปเรื่อยๆ เนาะ ก็ไปจอดอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งล่ะครับ เป็นเรื่องปกติครับ นี่ก็สิเป็นข้าวโพดเนาะพี่น้อง ข้าวโพดจักสิจั่งใดครับ เฮาก็เอาไว้นี่ละ เฮ็ดอันอื่นต่อ คันบ่ได้เฮาก็จั่งว่ากันใหม่ครับ ฮอดเวลามันเก็บเกี่ยวจั่งไถใหม่เนาะครับ ฮอดเวลาเก็บเกี่ยวแล้วจั่งเฮ็ดใหม่ จั่งปลูกกันใหม่ครับ ช่วงนี้มันก็คือว่าดินมันอมน้ำพี่น้อง ดินอมน้ำ แต่มันยังมีปัญหาครับ มันฝั่งพุ้นยังมีปัญหาเนาะ เหลืองเน่าก็มี หน้าฝนเนาะ อันตรายช่วงนี้ครับ ช่วงฝนเร่งๆ นี่มันก็ คันเฮาบ่เฮ็ดมันก็คือว่าล่ะ เฮาบ่มีรายได้เนาะ เฮาก็ต้องได้เฮ็ด เพราะเฮาเฮ็ดสวนเกษตรเนาะ เฮาบ่ได้มาเฮ็ดอันแบบนอนเว็นพี่น้อง เฮามาเฮ็ดสวนเกษตรครับ คลิปนี้มาเบิ่งความเสียหายพี่น้อง เสียหายหลายบ่ ยังว่าจั่งใดครับ แต่ว่าผมว่ามันเสียหาย มันก็เสียหายแต่อยู่หม่องนี้ล่ะครับ จุดนี้ละ จุดเดียวนี่ละครับนี่ จุดที่ว่ามันโตนน้ำโตนลงมานี่ โตนลงมามันก็คือว่าล่ะครับ เป็นเรื่องปกติพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละครับผม ขอบคุณครับที่มารับชมและติดตามครับผม สู่ผู้สู่คนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม